วันนี้ผมได้แผลสดครับผม ไปดูเลย รีวิว นี่คือ longboard ที่ผมเล่นนะครับผม ซึ่งวันนี้คือผมเล่นมาประมาณ ห้าถึงหก วันแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วแหละ ก็เราได้ลองตั้งค่า longboard ใหม่ให้มันลื่นกว่าปกติ แล้วผลที่ได้นี้ก็คือว่าแผลสดครับ <laughs> เหี้ย ลื่น ลื่นไป มันลื่นกันไป เอ็ดเคแผลสด นักรบย่อมมีแผลสด เอ็ดเค ตอนนี้มาต่อกันด้วยการล้างแผลนะครับผม ก็มีสำลีนะครับผม แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างแผล แล้วก็ยาเหลือง สิบห้าบาท โอเค ลุย มา เรามาเริ่มโดยการเอาสำลีนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ ไม่น่าจะเจ็บนะ เช็ดข้างๆ อ้าว เอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง อ้า อุ้ยเชี่ยแสบ อุ้ยเชี่ยนี่แสบสุด นี้ผ่านไปด้วยแผลสดสัตว์เอ้ย อุ้ยแสบ การล้างแผล แอลกอฮอล์แสบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้เชี่ยนี่แสบแปด แสบสุดแล้ว แผลสุด ไปก่อนนะครับ